ขอมากวาดของเก่าก่อน เพราะว่าคือคุณพิธาเนี่ยมีเฉพาะตัวด้วยเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ แล้วชื่อคุณพิธาก็เป็นหนึ่งในผู้ถูกร้องในคดีสัปดาห์หน้าวันพุธวันที่ สามสิบเอ็ด ด้วย เดี๋ยวเราจะมาว่าเรื่องนั้นกันนะคะ แต่ว่าอาจารย์ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานเราไม่ได้คุยกัน ก็เลยถามอาจารย์จ้ายย้อนกลับไปว่าอาจารย์เมื่อวานนี้มันมีประเด็นทางกฎหมายอะไรบ้างไหม เอาเฉพาะที่ทางรายการเราได้คุยกับอาจารย์จริงๆคุยกับหลายท่านนะคะ
อืม
อาจารย์ปริญญามท อาจารย์มุนินทร์มท คืออาจารย์มุนินทร์ตั้งข้อสังเกต อย่างเมื่อวานเนี้ยคือชาวบ้านอย่างเราก็จะงงนะคะว่าเออเราเราอ่านข่าวมาเราก็จะรู้ว่ามันมีแนวคำพิพากษาต่างๆใดๆ ไม่ว่าจะเป็นของศาลฎีกาศาลปกครองสูงสุดใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญเองในบางคดี ซึ่งก็อาจจะต่างกันอย่างชัดเจนเมื่อของคุณพิธาออกมาเมื่อวานที่ชัดมากๆคือกรณีศาลฎีกาที่ดูจากเจตนารมณ์
ครับ
ก็ดูอำนาจอำนาจครอบงำใช่ไหมคะในขณะที่เมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าตัวเองเดินตามแนวทางของตัวเองไว้ก็คือว่าหนึ่งหุ้นก็ถือว่าถือหุ้นแล้วเงี้ยอันนี้เป็นประเด็นที่ได้คุยกับอาจารย์มุนินทร์ที่แบบอ๋อโอเค คุณพิธาถือว่าถือหุ้นเพียงแต่ว่าหุ้นที่ถืออยู่เขาไม่ได้เป็นสื่อคือไอทีวีไม่ได้เป็นสื่ออ่ะอันนี้ที่เราจับได้เป็นประเด็นที่น่าจะใหญ่สุดนะคะสำหรับอาจารย์จ้ายเมื่อวานนี้มันมีประเด็นอะไรบ้างคะ
อืม ประเด็นเรื่องที่อาจารย์มุนินทร์นะครับ ท่านพูดถึงว่าเฮ้ยขึ้นศาลฎีกากับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยทำไมผลไม่เหมือนกันเกิดความลักลั่นไหมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า
อืม
เกือบทุกคดีเนี่ย ขึ้นสู่ศาลแต่ละประเภทมันมันตัดสินออกมาคนละแบบเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับสมมุติว่าในเรื่องที่ผมสนใจอยู่นะครับเรื่องความเดือดร้อนรำคาญใช่ไหมความเดือดร้อนรำคาญเนี่ยนี่แวะแป๊บนึงนะโทษทีนะครับเออเพราะความเดือดร้อนรำคาญเนี่ยสมมุติไปฟ้องกันในศาลแพ่ง มันก็ออกมาแบบนึงเพราะศาลแพ่งก็จะศาลแพ่งก็จะตัดสินบนพื้นฐานของประโยชน์เอกชนสิทธิของเอกชนแต่ถ้าไปขึ้นศาลปกครองอาจจะเป็นอีกเรื่องนึงเลย ต่อให้มันเป็นมูลคดีเดียวกันต่อให้มันเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
นะครับเพราะว่ามันมีนัยยะที่ของประเด็นของคดีที่ไม่เหมือนกันอยู่เพราะฉะนั้นศาลฎีกากับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
ถามว่า มีแนวโน้มจะตัดสินเหมือนกันได้ต่างกันได้ไหมผมก็ตอบว่าเขาตั้งออกมาเป็นศาลคนละอันกันเพื่อให้ มันอาจจะตัดสินคนละคดีได้แตกต่างกันนี่แหละ อย่างเงี้ยครับคุณ
อืม
Jomquan เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วในกรณีที่เราใช้ระบบศาลคู่ นะครับเรามีระบบศาลคู่เพื่อให้มันตัดสินไม่เหมือนกัน นะครับนะระบบศาลคู่คืออะไรใช่ไหมคือระบบ ระบบมันจะมีระบบศาลเดี่ยวกับศาลคู่นะครับระบบศาลเดี่ยวคือทุกคดีอุทธรณ์ขึ้นไปสู่ศาล ฎีกาศาลสูงสุดแบบเดียวกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งคดีอาญาคดีรัฐธรรมนูญคดีอะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนระบบศาลคู่คือเขาก็จะแยกว่าคดีคดีมหาชนหรือคดีเอกชนถ้าเป็นคดีชาวบ้านทะเลาะกันเองเอกชนเอกชนก็ขึ้นศาลแพ่งศาลอาญาใช่ไหมครับถ้าเป็นคดีที่ประชาชนทะเลาะกับรัฐก็ขึ้นศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญผมเพียงแต่จะบอกว่า
อืม อืมอืม อืม
ในระบบคิดที่ใช้ถึงระบบศาลคู่ในกรณีที่เราเพิ่งคุยกันของของหุ้นสื่อเนี่ยขึ้นศาลฎีกาก็คือขึ้นอยู่ในระบบระบบศาลฎีกาใช่ไหมครับเป็นศาลฎีกานำถ้าเป็นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์กรอิสระเป็นศาลในลักษณะศาลคดีมหาชน
อืม
ก็เป็น ก็อยู่ในระบบเป็นศาลคนละแบบกันไป เพราะฉะนั้น
อืม
มันเป็นไปได้อยู่แล้วที่มันจะมีการตัดสินกับคนละแบบนะครับ ส่วนว่าทำให้มันเกิดความลักลั่นไหม เกิด นะครับ เกิดความลักลั่นเนาะ ถามว่าแล้ว แล้วเราจะใช้อะไรเป็นบรรทัดฐาน ผมก็จะตอบว่า ถ้าถามผมนะ เป็นการส่วนตัวนะคุณ Jomquan ผมก็จะตอบว่าใช้อันที่เรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับเราในสถานการณ์นั้นมาก
<chuckles>
เอ๊ยอุ๊ย
ใช่ไหม
เอ๊ย ผมฟังดูมัน ฟังดูมันประหลาด ๆ แต่ว่าผมคิดว่านักกฎหมายมันเรียนกันอย่างงี้นะครับ คือ คือ
เออ ค่ะ
เราเรียนกันอย่างงี้ เรียนว่า เออ เราจะหยิบ คือจริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่คดีประเภทนี้หรอกนะครับ ทุกคดีเลยในกฎหมายเนี่ย มันมีฎีกาที่ย้อนและแย้งกันไปอยู่ตลอดเวลา เราจะหยิบอะไรมาขึ้นอยู่กับว่าอะไรเป็นประโยชน์กับเรา
อืม
เพราะฉะนั้นผมตอบตรงนี้ในความหมายที่ว่า อย่าไปตกใจเลยถ้ามันจะตัดสินไม่เหมือนกัน จริง ๆ แล้วแม้แต่ในศาลประเภทเดียวกัน ในคดีประเภทเดียวกัน ก็อาจจะตัดสินไม่เหมือนกัน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแทบจะเป็นปกตินะครับในวงการกฎหมายในความเห็นผม
อืม หมายถึง
ถ้ามันเป็นประเด็นที่ต้องการ
ประเทศอื่นก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์ ประเทศอื่นก็เป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ มันมีมัน
อ๋อเหรอ
มัน ก็ดูไปตาม คดีแต่ละคดีอยู่แล้ว คือแต่ว่ามันไม่ถึงกับว่ามันต้องสวิงกันไป เพียงแต่ว่าโอเค ผมเห็นด้วยกับคุณ Jomquan และอาจารย์มุนินทร์ว่า ไอ้ที่มันสวิงกันแบบเนี้ย แบบกรณีแบบหุ้นเดียว หรือหุ้นเดียวก็ได้ หรือต้องเยอะเนี่ย เฮ้ย มันสวิงแบบสุดโต่งสองฟากเลยนะ ถ้ามันทำแบบนี้มันเกิดผลงี้ขึ้นมา ถึงแม้ผมจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่อันเนี้ยมันสวิงกันมากเกินไป พอสวิงกันมากเกินไป ผลที่ตามมาก็คือมันจะทำให้มันเกิดอำนาจในการใช้ดุลพินิจของทั้งสองศาลได้มากขึ้น พูดง่าย ๆ ก็คือสมมุติคดีต่อไปเกิดขึ้นในอนาคต
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญก็ดี ศาลฎีกาก็ดี อา ตัดสินออกมายังไงก็ได้ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าในอนาคตเกิดคดีลักษณะนี้ ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะมองว่า เฮ้ย ใช้บรรทัดฐานศาลฎีกาก็ได้ หรือใช้บรรทัดฐานศาลรัฐธรรมนูญเดิมก็ได้ ในทำนองเดียวกันศาลฎีกาก็เหมือนกัน อาจจะหันมาใช้ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ หรือยืนของเดิมก็ได้ คุณ Jomquan อาจจะ และท่านผู้ชมอาจจะตกใจว่า เฮ้ย กฎหมายมันมี มันเป็นอย่างงี้เหรอ ผมก็จะบอกว่า เออ มัน มันแอ๊บทำเป็นมีหลักมีการไปงั้นแหละครับ จริง ๆ แล้วมัน มันไม่มีอะไรมากมายขนาดนั้นหรอก คือมันก็ คือผมเรียนอย่างงี้ ถามว่าเชื่ออะไรดี เชื่อกรณีที่ พูดอย่าง พูด พูดแบบ เอ่อ ไม่เซนเซอร์นะครับ ก็คือ ใช้ในกรณีที่มันจะเป็นประโยชน์กับเราอะ ถ้าเกิดเป็นผม ก็คือใช้ในกรณีที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อการเคลื่อนไหวภาคประชาชน นะครับ
อ๋อ
อืม แบบไหนมัน แบบไหนมันได้ คือแบบไหนมันได้ประโยชน์มากกว่าก็ใช้อันนั้น สำหรับกรณีนี้นะครับ ศาลฎีกาน่าจะได้เป็นประโยชน์มากกว่า แต่ก็ไม่แน่ในอนาคต ผมก็คิดว่า ผมคิดว่า คืออย่างงี้ครับ
เอ๊ะ
แล้วถ้าฝ่าย ถ้าฝ่าย คืองี้ ถ้าฝ่ายตรงข้ามกับผมนะครับ ตรงข้ามผมแล้วกัน มันมีความเจ้าเล่ห์อยู่เนี่ย มีความ กลับกลอกเนี่ยนะครับ เอ่อ ผมก็ต้องกลับกลอกให้เท่า ๆ กัน มันถึงจะสู้กันได้ นึกออกใช่ไหมครับ เอ่อ อันนี้คือผม ผมก็คิดง่าย ๆ อย่างเงี้ยนะครับ คือ แล้วผมก็ คือหลายคนตกใจนะ แต่ผมไม่รู้สึกตกใจกับเรื่องนี้เลย เพราะว่าจริง ๆ มันก็มีอยู่ในทุกประเภทของกฎหมาย ทุกประเภทของคดีอยู่แล้วนะครับ ในการตัดสินที่สวิงย้อนกันไปย้อนกันมานะครับ
อืม
อะ คือพูดงี้ก็ได้อะ ผม คือไหน ๆ ก็พูดแล้วเนาะคุณ Jomquan นี่คือแวะไปเรื่องที่แบบ คือผมไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองแบบรัฐสภาศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวนะ เรื่องการ จริง ๆ ผมสนใจเรื่องการเมืองแบบภาคประชาชนเสียเยอะ ผมก็จะบอกว่าคดีภาคประชาชนหลายคดีเนี่ย
อืมอืม
แต่แม่น สมมุติประท้วงเรื่องโรงไฟฟ้ากัน ใช่ไหมครับ ศาลชั้นต้นตัดสินยกฟ้อง ศาลอุทธรณ์ลง ศาลฎีกาลง กลับกันไปกลับกันมาเป็นปกติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปตกใจเลยครับ
อืม
ถ้าเขาจะตัดสินหลักการทางกฎหมายเดียวกัน คดีประเภทเดียวกัน และมันไม่เหมือนกัน เป็นธรรมดา เป็น
อาจารย์
ธรรมชาติของกฎหมายเลยครับ เชิญครับ
อันนี้เล่าให้อาจารย์ฟังในฐานะชาวบ้านนะคะเวลาทำข่าวเรื่องที่เป็นคดีอะโอเคแต่ในในช่วงที่ทำไทยรัฐมันจะมีคดีแบบซึ่งมันเป็นอาญาทั้งนั้นเลยอาญากับแพ่งทั้งนั้นเลยเพราะเป็นคดีเป็นแบบกรณีมีเหตุมีผู้เสียหายมีอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็พอจะนึกออกว่าเอ้ยมันมันมันกลับไปมาได้คือไม่อยากใช้คำว่ากลับคือมันเปลี่ยนคำพิพากษาได้เมื่อแบบเช่นจากศาลชั้นต้นเป็นยังไงต่อไปเป็นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาอันนี้เข้าใจได้ใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาเราพูดถึง
ครับ ครับ
คดีที่มันเป็นคดีทางการเมือง มัน คือจริงๆมัน คือมันต้องอิงกับหลักการซึ่งเราคาดแต่ว่าเวลาเราพูดอ่ะมันต้องอิงกับหลักการกลางซึ่งมันเป็นมาตรฐานเดียวกันค่าเดียวกันป่ะคะหรือเราจินตนาการไปเองจริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
คือผมก็คิดว่ามันเป็น คือมันจะดีกว่ามาก มันจะง่ายกว่ามาก ถ้าเรายืนอยู่บนหลักการเดียวกันนะ แต่ผมคิดว่าอุดมคติอย่างงั้นมันไม่มีอะ
อืม
มันไม่ มันไม่เกิดขึ้นจริง
ค่ะ
ๆ แล้วมันไม่เคยเกิดขึ้นจริง ๆ อย่างเงี้ยครับ โดยเฉพาะในกรณีของไทยเนาะ คือผมคิดว่า เอ่อ คือ ผม ผมคิดว่า เออ ในคดี ถ้ามันสวิงกันเนี่ย มันมีปัญหาแน่ เพราะมันทำให้คดีกฎหมายไม่เป็นที่เชื่อถือ แต่ผมก็จะบอกว่ามันก็เป็นอย่างงี้อยู่แล้วนะครับ คดีนี้เป็นที่รู้จักเพราะว่าเราสนใจมันไงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่ากลับไปสู่จุดเริ่มต้น
อืม
ก็คืออย่าฝากความหวังไว้กับระบบกฎหมายหรือนักกฎหมายมาก มากนักเลยนะครับ มันไม่สามารถทำให้อะไรเป็นระบบระเบียบขึ้นมาได้มากนักหรอกนะครับ มัน มันก็จะเห็นอย่างเงี้ยตั้งแต่ปี ห้าศูนย์ มาจนถึงปี หกหก ทุกวันเนี้ย เราก็วนอยู่กับเรื่องเนี้ยครับจะ ยี่สิบ ปีแล้ว เรา ผมอยากจะแสดงให้เห็น อยากจะให้เห็นว่า นักกฎหมายมันช่วยอะไรการเมืองไม่ได้
อ๋อค่ะ
เราพยายามมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ
ค่ะอาจารย์
เฮ้ยผมไม่ได้สิ้นหวัง ผมแค่จะบอกว่า เฮ้ย มอง มองกฎหมายอย่าไปมองมันแบบ Romanticize มันไม่ได้โรแมนติก
อ่า
เออ ปขนาดนั้นนะครับ คือปัญหาจำนวนมากทั้งหมดมันเกิดขึ้น เพราะว่าเราคิดว่ากฎหมายมันจะทำให้การเมืองเป็นระบบระเบียบได้ แต่ว่าผมคิดว่า มันก็แสดงให้เห็นพอสมควรแล้วว่า มันยังทำไม่ได้อะ อย่างน้อยกฎหมายอย่างเดียวมันทำไม่ได้มันต้องมีการ
อืมอืม
support จากด้านอื่นด้วยนะครับ
อืมถ้าถ้าอย่างนั้นนอกเหนือจากประเด็นที่เราคุยกันที่ขวัญเปิดให้อาจารย์นะก็คือว่าเรื่องของเอ่อคำวินิจฉัยไม่ได้ตรงกันนะคะที่ข้อเท็จจริงใกล้เคียงกันแต่ว่าไม่ตรงกันของศาลฎีกากับศาลรัฐธรรมนูญแต่ถ้าอาจารย์จ้ายจ้ายไม่ใช่หวังดีอันนี้ชื่อรายการค่ะอาจารย์
อืม
<laughs> แต่ถ้าอาจารย์จ้ายเลือกประเด็นของคดีคุณพิธาเมื่อวานนี้อาจารย์สนใจเรื่องไหนมากที่สุดอ่า
คืองี้ คืองี้ ในคดีในประเด็นของคุณพิธาเนี่ย ผมคิดว่า ประเด็นทางกฎหมายเนี่ย คือจริง ๆ แล้วถ้าเราถามนักเรียนกฎหมายนะครับ นักเรียนกฎหมายก็น่าจะตอบเหมือน ๆ กันว่า เชี่ย มันเรื่องอะไรวะเนี่ยนะครับ อาจารย์สมศักดิ์ เจียมธีรสกุลก็บอกว่า มันเสียเวลามากเลยต้องมาฟังเรื่องนี้ เพราะอะไร
อ๋อ
เหตุผลที่มันดูมันเสียเวลา เพราะว่าใคร ๆ ก็รู้ คือ คือผมไม่ต้องทำอะไรเลย ผมก็รู้ว่าไอทีวีมันไม่มีสถานะเป็นสื่อแล้ว ไม่ต้องเอาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตั้ง เก้า คนมาช่วยกันคิด โดยใช้เวลาตั้ง หกสิบ วันในการบอกว่าไอทีวีไม่มีความเป็นสื่อ เพราะว่าผมรู้มาเมื่อ
อืม
ผมรู้มาตั้งแต่ประมาณ สิบ กว่าปีก่อนแล้วว่ามันไม่เป็นสื่อนะครับ พอเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เวลาไปพูดถึงประเด็นทางกฎหมายในเรื่องของคดีคุณพิธา ผมจึงเห็นว่ามันแทบไม่มีอะไร เพราะมันชัดเจนว่า เออ มัน มันไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้ว การฟ้องตรงนี้มันเป็น
อืม
สแลป มากกว่า เหมือนเป็นการฟ้องตบปาก เหมือนเป็นการฟ้องขัดแข้งขัดขามากกว่านะครับ สิ่งที่ผมอยากให้เห็น
อืม
ผมคิดว่ามันแปลก มันพิเศษ คือเรื่องที่ไม่ใช่ประเด็นทางกฎหมาย
อืม
อืม เช่นอะไรนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ตัดสินก็เริ่มคำ เริ่มการพิจารณานะครับ ก็ ก็จะพูดถึงก่อนนะครับ สอง เรื่อง เรื่องก็ชี้แจงนะ แกก็จะชี้แจงว่าไง อ่า ชี้แจงเรื่องแรกก็คือ เฮ้ย ทำไมมันนานน่ะ ทำไมมัน ทำไมมันเลยมาถึงตั้งเดือนต้นเดือนมกรานะครับ แล้วมันทำให้คุณพิธาไม่สามารถไปจัดการเรื่องในสภาตั้งแต่ตอนโหวตนายกได้ แต่สังคมก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า เฮ้ย ศาลตัดขาพิธาหรือเปล่า ศาลก็เริ่มจากการแก้ตัวว่า เฮ้ย กูไม่ได้ช้า เราไม่ได้ช้า เหตุผลที่ช้าเพราะพิธาขอเลื่อนเองตั้งสองรอบ เริ่มจากเรื่องนี้
อืม
อ่ะ ตำหนิพิธา คือแก้ตัวตัวเองก่อนนะครับ เอ่อ แก้ตัวตัวเองก็ตำหนิ ตำหนิทางผู้ร้อง ผู้ถูกร้องนะครับว่า เออ คุณช้าเอง อย่ามาโทษเรา นี่เรื่องแรก อ่ะ เรื่องที่สองนะครับ ก็ตำหนิพิธาว่า เฮ้ย อย่าไปให้ความเห็น มันเป็นการกดดันศาล ผมก็จะเรียนว่าทุกอาชีพมันมีความกดดันนะครับ อย่างเช่นผมมารายการมีเรื่องLiveเนี่ย เออ ก่อนผมเข้ามารายการผมก็มีความกดดัน เนี่ยผมก็กดดัน ผมต้องแบบไปทำผมหวีผมอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมก็จะบอกว่า เออ ผู้พิพากษาจะกดดันใช่ไหม ก็ ก็ถูกแล้ว ก็ถ้าเกิดมันไม่กดดันก็เอาใครมาตัดสินก็ได้ จะไปเป็นห่วงว่าตัวเองจะถูกกดดันทำไมนะครับ ในเมื่อก็มี protection ทางกฎหมายตั้งเยอะตั้งแยะ สองเรื่อง อันนี้คือเริ่มเรื่องนี้ ผมฟังเรื่องสองเรื่องนี้เรื่องแรกก็แบบโห ไม่ดุจังวะ เรื่องแค่นี้ดุใหญ่เลยนะครับ อ่ะ พอจบตอนเรื่องนี้ไปก็ไปเริ่มจากการตัดสิน พูดอะไรบ้างนะครับ คือภาพสรุปประโยคเดียวเนี่ยก็จะบอกว่าศาลเห็นว่าพิธาผิดทุกอย่าง โชคดีของพิธานะที่ ไอทีวี อ่ะมันไม่เป็นสื่อแล้ว ทุกเรื่องพิธาหมดเลย ผิดหมดเลย ผิดเช่น หกสิบ วันที่คดีมันช้าก็เลื่อนเองอ่ะพิธานะครับ นี่เรื่องแรกนะครับ สอง นะครับ ทำไมไม่โอนตั้งแต่ปี หกสอง เออ ศาลบอกว่าพิธาอ้างว่ามัน มันเลื่อนไม่ได้ มันโอนไม่ได้ แต่ศาลก็บอกว่าถ้ามันโอนปี หกสอง ไม่ได้ ทำไมโอนปี หกหก ได้นะครับ เป็นความเข้าใจผิด คิดไปเอง เป็นคำมโนของพิธาเอง ก็คือศาลใช้เวลาเยอะมากในการบ่นว่าพิธาทำผิดอะไรเยอะบ้างนะครับ พูดง่ายๆ ตำหนิพิธาเยอะนะครับ ถ้าผมสรุปมามีอะไรบ้าง หนึ่ง ช้า สอง ไม่รอบคอบ สาม เสนอความเห็นนะครับ คุกคามศาล ปล่อยปละละเลยนะครับ เนี่ย พวกเนี้ยผมอยากจะบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ประเด็นทางกฎหมายนะ แต่ว่ามันมีลักษณะที่ศาลเหมือนจะอบรมสั่งสอนนะ เหมือนบอกว่า เฮ้ย พิธาคุณ
อื ม
คุณ คุณช้านะ คุณไปทำยังไง คุณไม่โอนปี หกสอง แล้วเพิ่งมาโอนปี หกหก ทั้งที่มึงโอนได้ เออ คุณ Jomquan มอง มองภาพออกไหมครับ ผมก็พอผมฟังคำพิพากษานี้ผมนึกว่า เฮ้ย นี่ผมนั่งฟังวิชากพอหรือเปล่า ผม กพอมันก็ดู ดู ดูนานไปเนาะ มันคือวิชาอะไร
แหมพอตอบก็รู้เลยการ
ไม่รู้ปัจจุบันนี้
การ การงานพื้นฐานอาชีพเหรอ
<chuckles>
หรือสรน
พื้นฐาน
สรนสร้างเสริมลักษณะนิสัย
เออสร้างเสริมลักษณะนิสัย อะไรอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันสอนเยอะจังวะ สอนเหมือนเป็นลูกเป็นหลานเลย อะไรอย่างเงี้ย ผมก็คิดว่า เออ เรื่องนอกกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะผมคิดว่า เออ มันเริ่มมี มัน มันมีแบบ มาถามว่าเป็นประเด็นของคดีไหม เป็นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นประเด็นหลักนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เวลากับมันมากมายขนาดนี้ นี่เป็นข้อสังเกตของผมนะครับว่าบรรยากาศที่อยู่นอกเหนือจากประเด็นทางกฎหมายเนี่ย มันทำให้ มันทำให้ผมรู้สึกว่า เออ มัน โฮส ไอ มี มีลักษณะเป็นปฏิปักษ์อะนะครับ ดูเหมือนว่า เฮ้ย ศาลรัฐธรรมนูญกับพิธานี่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันและกัน เซาะก่อนบ่อนทำลายซึ่งกันและกัน ประมาณนี้
อาจารย์
หัวเราะใหญ่เลยคืออะไร <chuckles> คือ คือผมรู้สึกว่ามันเหมือนวิชาสร้างเสริมลักษณะนิสัยอะ
อะไรคือ
เอ่อ กับการงานพื้นฐานอาชีพว่าต้องมีความรับผิดชอบนะ ไม่ปล่อยปละละเลยนะ นะครับทำนองนั้น
ไม่มันอาจจะมันอาจจะเป็นสปช.ป่ะคะ สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต เนี่ย เด็กรุ่นใหม่จะไม่ทันแล้ว
<chuckles>
หลักสูตรเขาเปลี่ยนนานแล้วป้า
นานมากอะครับ คุณ Jomquan ครับ <chuckles> อะ คือผมคิดว่าเรื่องเนี้ย เรื่องเนี้ย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ เพราะว่าใช้พลังงานเยอะมากในการตัดสินในการพิจารณาเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ อืม ครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นแรกนะคุณ Jomquan ครับ
อาจารย์ อาจารย์ขอประเด็นแรกก่อนขอเสริมประเด็นแรกก่อนอาจารย์ไปประเด็นที่สองคืออาจารย์อาจารย์คิดว่าในคำวินิจฉัยเนี่ยมันโดยตัวคำวินิจฉัยเองไม่ใช่เฉพาะคดีของพิธาโดยทั่วไปแล้วอะมันมันจะบอกยังไงคะมันจะบอกวิธีคิดมันจะบอกมุมมองของศาลผู้ถูกร้องผู้ร้องอะไรเงี้ยมันมันมีอยู่แล้วไหมหรือจริงๆเราต้องไม่มีเลยหรือยังไงหรืออาจารย์มโนเอออาจารย์จ้ายมโนเองปะคะ
ครับ อือฮึ คือ ใช่ เออ ผมอาจจะมโนก็ได้ คืออย่างงี้ ผมบอกงี้แล้วกัน ถ้าเราไปดูค คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะ ดูเยอะ ๆ นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ามันจะมี สอง แบบ หนึ่งคือเป็น
อืม
แพตเทิร์น เป๊ะ ๆ ๆ สอง คือมีลักษณะเป็น สรน. เนี่ย นะครับ เยอะหน่อย คดีที่มีลักษณะเป็น สรน. นะครับ เช่นอะไรนะครับ เช่น คดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของรัฐ เอ่อคดีที่เกี่ยวข้องกับ
โอ้ยแล้วกูก็จดด้วย
เอ่อ เอ่อ หลัก ๆ ก็คือเรื่องความมั่นคงของรัฐนั่นแหละ เรื่องประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง บ้าง เรื่อง เอ่อ การยุบพรรคไทยรักษาชาติบ้าง ก็จะมีเรื่องนี้ขึ้นมา ก็จะมีแบบ สปช. นะครับ สรน. เสริมเข้ามาเยอะนอกจากประเด็นทางกฎหมาย นี่ก็คือผมจะบอกว่ามันไม่เป็นปกติครับคุณ Jomquan ถ้าไปดูคดียุบพรรคเล็ก ๆ เนี่ย ไม่เสียเวลาเขียนเรื่องพวกนี้เลยแม้แต่นิดเดียว ทุกอย่างจะเป็นรูปแบบเป็น
อืม
แพตเทิร์น อ่า เริ่มจาก อ่า ศาลมีสิทธิ์รับคำร้อง หลังจากนั้นก็อธิบายกฎหมาย จะบอกอธิบายกฎหมายก็ไม่เชิงนะครับ มันคือเอาตัวบทมาเขียนแปะไว้เลย หลังจากนั้นก็ปรับข้อเท็จจริงเข้ากับข้อกฎหมาย แล้วก็สรุปว่าวินิจฉัยยังไง ไม่มีเวลา ไม่เสียเวลาพูดเรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นคดีที่ ที่จะมีลักษณะเป็น สรน. เนี่ย ไม่ใช่ทุกคดีนะครับคุณ Jomquan และท่านผู้ชมนะครับ มันจะมีแค่บางคดี
ค่ะอาจารย์โทษนะคะคือพอดีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถามเอาเล่นถามเอาจริงเพราะจด
ครับ
<laughs> ซึ่งอาจารย์แต่ว่ามันไม่มันไม่ได้มีกรอบบอกไว้ใช่ไหมว่าคำวินิจฉัยต้องเขียนยังไงอะถูกไหมคะมันก็ก็แล้วแต่สไตล์คดีไหนคดีนั้นใช่ไหมล่ะเออ
<chuckles> ไม่มี ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ย
พอมันมีคดี พอมันแล้วแต่สไตล์ คำถามก็คือ เฮ้ย ทำไมสไตล์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกล พรรคอนาคตใหม่เยอะจังวะ สไตล์แบบ สรน. อะ นะครับ
อ๋อ
ตอนยุบพรรคอนาคตใหม่ก็มีลักษณะนี้
เหรอคะ
สไตล์ สรน. คดีคุณพิธา ไอ้คดีคุณธนาธรก็มีลักษณะนี้ มีความเป็น สรน. ในตัวมันเอง
สลนสำหรับพอดีแวบเห็นช่องแชทพอดีสลนคือสอเสือลอลิงนอหนูนะคะทุกคนเพราะมันย่อมาจากสร้างเสริมลักษณะนิสัยโทษนะคะคือใครที่ย่อเป็นสอเสือรอเรือนอหนูเนี่ยมันจะมีความหมายอื่นโทษนะคะเราพูดถึงสอเสือรอเรือนอรอลิงนอหนูกันอยู่ค่ะ
นอหนู <chuckles> โอเค ขอโทษครับ เผลอ ผม ผมก็พูดเหมือนทุกคนรู้เนาะ จริง ๆ แล้วไม่ใช่ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับ อืม ผมก็จะบอกว่าเรื่องที่คดีเมื่อวานเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจอะมันไม่ใช่ประเด็นทางกฎหมายเท่าไร แต่มันประเด็นข้างรอบ ๆ ว่าศาลมีลักษณะเป็นปฏิปักษ์กับ
อืม
กับพรรคก้าวไกลหรือเปล่า เงี้ย คือผมเห็นเต็มไปหมดเลย คือ เหมือนแบบ เหมือนคุณพิธาทำอะไรก็จะแบบ รู้สึกว่าไปสะกิดต่อมศาลตลอดอะ เช่น เลื่อนก็สะกิด อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า จะวิ จะแสดงความเห็นก็สะกิด อย่างเงี้ย อยู่เรื่อย ๆ ก็เลยรู้สึกว่าเออ
อ
เฮ้ย
ื
เขาขี้
ม
ขี้หงุดหงิดเหมือนกันเนาะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น
ประเด็น เอ๊ะอันนี้ประเด็นแรกเราไปประเด็นที่สองกันไหมคะที่อาจารย์เตรียมไว้
ครับ ก็ ก็ประเด็นที่ สอง ก็ต้องบอกว่า เวลาที่เขาตัดสินเรื่องเนี้ย เขาก็ใช้รัฐธรรมนูญนะครับ มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม นะครับ บอกว่า ผู้ลงสมัครเลือกตั้ง สส ต้องไม่ถือหุ้นสื่อ ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้ามันมีการถือหุ้นสื่อ ใช่ไหม มันก็จะมีอิทธิพล ใช่ไหมครับ ครอบงำสื่อได้ ก็ฟังดูดีนะครับ อ่า หลายคนก็มีความเห็นว่ากฎหมายนี้เป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่ามันจำเป็น เพราะว่าถ้าเกิดนักการเมืองเนี่ยมีความสามารถในการครอบงำสื่อ มันจะไปส่งผลต่อความได้เสียเปรียบเสียเปรียบ ผมก็จะเรียนว่า เฮ้ย เห็นด้วยนะครับ แต่ประเด็นที่ผมอยากจะเสริมต่อก็คือว่า การมีอิทธิพลครอบงำสื่อมันไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้น มันเป็น มันเป็นอะไรได้เยอะแยะเลยอะ
อ๋อ
คือผมก็จะบอกว่าถ้าไปมีความ ถ้าจะกังวลว่าใครจะมีอิทธิพลครอบงำสื่อเนี่ย โอ้โฮ มันมี คือมันไม่ต้องเป็นเจ้าของ มันก็มีอิทธิพลเหนือได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผม ผมก็ไม่แน่ใจ ผมถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นสื่อไหม เพราะว่าผมก็ดูรายการคุณ Jomquan นะครับ แล้วคุณ Jomquan ก็เรียกคน ผู้ชมว่าผู้ถือหุ้น อะไร เงี้ย ผมไปลง
อ๋อ
ไปเปล่าวะ <coughs> พอจะมองออกไหม
ประธานบริษัทประธานบริษัทเออใช่ใช่
เป็นประธานบริษัท อาเพราะว่าสังคมปัจจุบันรูปแบบของสื่อมันเปลี่ยนนะครับ
อ๋อ
ใครก็ ใครก็มีเป็น มีเพจของตัวเอง มีสามารถสื่อสารมวลชนของตัวเองได้
อืม
เอ่อ นี่คือ นี่พูดถึงในสมัยปัจจุบันนะ แต่ผมก็อยากจะย้อนกลับไปว่าแม้แต่ในสมัยอดีตเนี่ย แม้แต่ในสมัยก่อนเนี่ย การเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นเนี่ย มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้เป็นเงื่อนไขเดียวในการมีอิทธิพล ผมอาจจะเป็นผู้บริจาคก็ได้
อาๆ
ผมอาจจะเป็น
อืม
เอ่อ กรรมการบอร์ดอะไรสักอย่างก็ได้ ผมอาจจะเป็นกรรมการบริหารหรือเป็นอะไรสักอย่างของบริษัทอื่น มองออกใช่ไหมครับ หรือผมอาจจะไม่ได้ถือหุ้นสื่อโดยตรง แต่ผมแบบประกอบธุรกิจไอ้ ไอ้อุตสาหกรรมก่อสร้างขนาดใหญ่ แล้วผมก็เป็นคู่ค้ากับบริษัทสื่อ มันก็เป็นอิทธิพลได้คำตอบครับผม คำถามประเด็นของผมก็คือว่า เข้าใจว่ามันสำคัญในการควบคุมให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมเนี่ย แต่ว่าเวลา เวลากำหนดมาอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดผลที่มัน absurd อะ เป็นผลบ้าๆบอๆขึ้น เช่น เฮ้ย หุ้นเดียวนับไหม หรือต้องมีสัก สามล้านหุ้น หรือต้องมีสัก หกสิบ หุ้น แล้วก็ต้องมานั่งเถียงกันตลอด และทำให้เราไปสู่ประเด็นแรกที่เราคุยกันว่า ศาลฎีกาก็บอกว่า เฮ้ย ต้องมีมากพอที่จะครอบงำ เพราะเขาดูตามเจตนารมณ์ ส่วนศาลรัฐธรรมนูญก็มองว่า
อืม
เฮ้ย ถ้าจะไปตีความตามเจตนารมณ์อย่างนั้นแปลว่าอะไร แปลว่า เฮ้ย ถ้าอย่างงั้น ถ้ามี ถ้ามันไม่ใช่หุ้นใหญ่อะ มี สี่สิบ หุ้นอย่างเงี้ย หรือมี มี มีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย เออ มีไหม หรือถ้ามีหุ้นน้อยแต่เป็นคนที่มีอิทธิพลน่ะ
อ๋อ
คือพอออกใช่ไหมครับคือมัน มันกันอะไรไม่ได้จริง ผลที่ตามมาก็คือไอ้มาตราเนี้ยก็เลยกลายเป็นมาตราที่คนใช้เอาไว้เล่นงานนะครับ คู่แข่งทางการเมืองเยอะแยะไปหมด คนโดนร้องเรื่องนี้ก็เยอะ เพราะอะไร เพราะ practice นะครับ หรือ เอ่อ ปฏิบัติการในทางธุรกิจที่เราทำกัน ก็คือคนก็จะจดทะเบียนนะครับ เอ่อ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนอะไรของตัวเองเนี่ย โดยมีวัตถุประสงค์หลายอย่าง เพราะว่าบางครั้งมันก็ต้องทำสื่อโฆษณาของตัวเอง บางครั้งก็ต้องทำอะไรของตัวเอง คือมีไว้มันก็ดีกว่าไม่มีนะครับ ดีกว่าไปแก้ไปจด
อืม ๆ
ผลที่ตามมาก็คือผู้ประกอบการเนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะนี้เต็มไปหมดเลย โดยที่เขาไม่เคยรู้สึกว่าเขาทำสื่อ
อืม
เพราะมันเป็นแค่เทคนิคทางกฎหมายอันหนึ่งที่เอาไว้ใช้ตอนไปจดทะเบียนบริษัทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ๆ
โลกความจริงกับโลกในทาง โลกในทางกฎหมายมันจึงฉีกขาดห่างออกจากกันมากไปเรื่อยๆ ผลในทางปฏิบัติที่เกิดขึ้นมาก็เลย พอมันเป็นคดีมันก็จะเกิดผลแบบที่เห็นเนี่ยนะครับ ว่า
อืม ๆ
ว่าเฮ้ยวีลักษณ์สมัยก่อนตอนอนาคตใหม่ให้มันทำถ่ายเอกสารอะไรอย่างเงี้ย มันสื่อเปล่าวะ ไม่ ไม่มีช่อง ไม่มีช่อง YouTube ไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ ไอทีวี สื่อปิดไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ปิดกิจการ ยังมีสถานะเป็นนิติบุคคลอยู่ เป็นสื่อไหมนะครับ เรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากมาตรานี้ ซึ่งผมคิดว่าเฮ้ยเป็นมาตราที่มันต้องถูก revise ใหม่ต้องถูกคิดดีใหม่ว่าการจะพิจารณาเรื่องอิทธิพลเนี่ย
อืม
จะพิจารณายังไง จะดูจากอะไรนะครับ แค่สื่ออย่างแค่ความเป็นเจ้าของอย่างเดียวอาจจะไม่พอด้วยซ้ำไป ถ้าเกิดสนใจว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ พอวางเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าไม่จริงจังกับมัน มันเลยกลายเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ต่อรองทางการเมือง แล้วก็มีการร้องต่อศาล กลายเป็นประเด็นให้นักร้องเนี่ยไปตามสื่อไปก็ร้องคนนู้นคนนี้ แล้วก็เกิดการ สแลป ในทางการเมืองและกฎหมายตามมา ผมอยากจะบอกว่าการ สแลป ครั้งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบเก้า วงเล็บสาม มันมีปัญหาตั้งแต่ต้น มันมีปัญหาเพราะมันขัดกับ practice ทางธุรกิจในสังคมไทยนะครับ ที่
อืม
นิยมจะจด จดทะเบียนบริษัทโดยวางวัตถุประสงค์หลากหลายนะครับ มันขัดต่ออะไรอีก มันขัดต่อสภาพความเป็นจริงนะครับ ที่สื่อมันมีลักษณะหลากหลาย มันขัดต่อการมีอิทธิพลจริงๆว่าการมีอิทธิพลไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้น
อืม
เพราะกฎหมายมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง มันทำให้เกิดผลประหลาดตามมาเยอะแยะไปหมด ผมจึงคิดว่าเฮ้ย เรื่องคดีคุณพิธาไม่มีอะไรมันจบไปแล้ว แต่ผมคิดว่าเรื่องมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม ก็ดีนะครับ เอ่อ พรบ พรปประกอบรัฐธรรมนูญปี หกหนึ่ง นะครับ มาตรา สี่สิบสอง วงเล็บสาม ก็ดี เรื่องการถือหุ้นสื่อเนี่ย การมีอิทธิพลครอบงำสื่อเนี่ย ต้องทบทวนกันใหม่ว่าจะคิดยังไงนะครับ นี่ก็เป็นประเด็นที่สองที่ผมคิดไว้ว่าจะคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ คุณ Jomquan ก็ ก็มี สองประเด็นใหญ่
อาจารย์
ๆ ครับผม
คือถ้าสมมติถามเสริมนะคะ ถ้าสมมติเอาตามที่เราแบ่งสองท่อนจากมาตราเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือเป็นเจ้าของ หรือผู้ถือหุ้นกับอีกท่อนหนึ่งคือหนังสือพิมพ์หรือสื่อใดๆใช่ไหมคะ ทีนี้คำถามก็คือว่าอาจารย์แต่จะบอกว่า ให้ดูจากพฤติการ ระบุแค่นี้ไม่ได้หรอกว่าใครมีอิทธิพลไม่มีอิทธิพล เราไม่สามารถพูดแบบนี้ได้ในกรณีศาลรัฐธรรมนูญไหมคะ เราอาจจะพูดกรณีที่อาจารย์จ้ายพูดได้ในกรณีศาลฎีกาไหม เพราะว่าศาลฎีกาเอาเอาเอาตามที่เคยตัดสินนะ ศาลฎีกาพูดถึงเจตนารมณ์พูดถึงการครอบงำ อำนาจที่สามารถครอบงำสื่อใช่ไหมคะ ในขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ไง ก็คือพูดแค่ถึงการถือหุ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์จ้ายพูดอ่ะมันคือเรื่องเจตนารมณ์ถูกป่ะ มันก็เป็นของศาลฎีกา อันนี้พยายามเข้าใจศาลรัฐธรรมนูญนะคะ เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญเขาอาจจะแนวของเขาคือดูแค่การถือหุ้น ไม่ได้สนใจว่า
ใช่ครับ
เออใช่ไหมคะ คือเราอาจจะ
เพราะมัน
พยายามเข้าใจศาลรัฐธรรมนูญแบบนี้ได้ไหม
<unintelligible> ครับ ผม ผมอยากจะชวนให้เข้าใจศาลรัฐธรรมนูญในลักษณะนั้นเพิ่มเติมด้วย คืองี้ คือถ้าไปวินิจฉัยตามไอ้ตัวเนี้ย ตามศาลฎีกาเนี่ย ดูตามข้อเท็จจริง คำถามคือจะวินิจฉัยยังไงว่ามีอิทธิพลครอบงำสื่อไหม
อืม
อืม เหมือนเมาแล้วขับแหละครับ คือมันบอส วัดยากว่าเมาไม่ขับ เมาหรือเปล่าหรือไม่เมา เขาเลยแก้ไปว่าดื่มแล้วขับ ดื่มก็พอ แค่ดื่มแล้วขับก็ผิดแล้ว ทำนองเดียวกันว่าถือหุ้นเนี่ย ศาลรัฐ ศาลรัฐธรรมนูญก็คงมองในเชิง practical ในทางปฏิบัติว่า ถ้าต้องมานั่งวินิจฉัยกันในทุก ๆ ครั้งว่า เอ่อ ถือเท่าไร แล้วถือว่าจะมีอิทธิพล อันเนี้ยมันจะทำให้ศาลต้องใช้ดุลพินิจเยอะมากเลยนะ ว่า แล้วมันจะมีโอกาสมีแนวโน้มว่า ถ้ามันมีผลลงไปเนี่ยแบบไหนเนี่ย มันจะมีโอกาสที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่า มันเป็นการกลั่นแกล้งกันได้ เพราะว่าดุลพินิจมันมีเยอะ คุณ Jomquan ท่านผู้ชมน่าจะ
อืมอืม
น่าจะนึกภาพออกนะครับ เอ่อ ถ้าให้ตัดสินตามเจตนารมณ์แปลว่า ทุกคดีที่ขึ้นมาศาลมีอำนาจในการใช้ดุลพินิจ เพราะต้องตีความ
อืม
เพราะฉะนั้นพอเขาต้องตีความ พอเขามีอำนาจในการตีความมาก ก็ ก็ตีความไปได้ อาจจะมีหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ไม่ใช่หุ้นใหญ่ แต่ว่ามีอิทธิพลแล้ว หรือบางคนมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีอิทธิพลแล้ว หรือบางคนมีหุ้นเดียว
อืม
ก็อาจจะมีอิทธิพลแล้ว ถ้าเกิดเป็น อดีตนายกรัฐมนตรี หรือเป็นใคร หรือเป็น ใครที่มีความสำคัญสักคนหนึ่ง มอง คือเพราะฉะนั้นเนี่ยมองเพื่อให้ความเป็นธรรมกับศาลรัฐธรรมนูญนะ ผมก็อยากจะบอกว่า เออ ในเชิง practical เนี่ย มันก็ มันก็เข้าใจได้ เหมือนกับคอนเซปต์เรื่องดื่มและขับอะครับ คือถ้าจะต้องมาวินิจฉัยว่าไอ้นี่เมาไหมแล้วขับรถอะ
อืม
วินิจฉัยแค่ว่าดื่มมาไหมและขับพอแล้ว เหมือนกันว่ามีหุ้นไหม และมีสิทธิ์ไหมพอแล้ว มันง่ายดี อะไรแบบเนี้ย คือถ้าวางบรรทัดฐานไว้แบบเนี้ย
อืม
ผมคิดว่ามันฟังดูมักง่าย แต่ว่ามันก็ มันก็ทำงานง่ายดีอะนะครับ อ่า ในขณะที่ศาลฎีกานะครับ ผมก็จะบอกว่า เออ ในคดีแรกนี่อาจจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดตัดสินด้วยวิธี ด้วยแนวทางนั้นไปสัก สี่ห้า คดี จะเริ่มเห็นแล้วว่า มันอาจจะมีปัญหาก็ได้นะ ทำไมบางคนถือหุ้นมากไม่มีอิทธิพล ทำไมบางคนถือหุ้นน้อยมี ทำไมบางคนมีเจ้าของเป็นเจ้าของแต่ไม่มีวะอิทธิพลอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ทั้งนั้นเลย ถ้าเกิดไปถึงขั้นของศาลฎีกา เพราะฉะนั้น to be fair นะครับ อย่างที่ผมบอกในตอนแรก ไม่ว่าจะตัดสินออกมาแบบไหน อย่าไปไว้ใจระบบกฎหมายมากนะครับ เพราะว่ามันกลับกรอกแบบนี้แหละนะครับ มันกลับกรอกแบบที่ คือ คือมันต้อง มันต้อง play safe อะนะครับ ในการตัดสิน แล้วผมก็เข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแบบนี้ เพราะว่ามัน มันสุ่มเสี่ยงในการพูด มีจะมีปัญหาในการใช้ดุลพินิจน้อยลง
อืม ค่ะ
ครับ พอ
สองประเด็น
ครับ
สองประเด็นเนอะอาจารย์ของคดีคุณพิธาใช่ไหมคะ
ครับ